ค่ะนะคะ วันนี้แอดมาอยู่ที่นี่บ้านคุณลุงบุญตา เอฟ ซี ที่รอคอยนะคะ เมื่อไหร่จะติดตามตอนนี้มาอยู่กับคุณลุงนะคะ คุณลุงบอกงวดนี้มีสี่ตัวให้เห็นนะสี่ตัวที่คุณลุงบอกคือตัวนี้นะคะเจ็ดเจ็ดหกสี่แต่ว่างวดนี้ตัวเด่นนะ มีตัวเดียวที่คุณลุงจะให้เดี๋ยว ให้คุณลุงได้พูดคุยกับ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี
สวัสดีค่ะสี่ตัวที่คุณลุงบอกเนาะที่แอดโชว์เมื่อกี้นะคะ
ใช่
มาแน่เจ็ดสองตัวมีหกมีสี่แต่ตอนนี้ก็คือเรามาพูดถึงเรื่องของความฝันนะคะ ก่อนที่คุณลุงจะให้ตัวเลข เอฟ ซี เป็นยังไงคะงวดนี้ฝัน
อ๋อฝันก็ฝันไปหาคนคนแก่ คนแก่ก็จับเป็ดให้ตัวหนึ่ง แล้วเราก็ไปจับเอาไข่ฟองหนึ่ง แล้วก็พอจับไข่ออกมา มันแตก แตกเราแจะแจะแจะออกมาเป็นลูกเป็ด อ่านั่นแหละนั่นนั่นนั่นคือความฝันหนึ่ง
อือฮึ อืมไข่พร้อมที่จะฟัก
อ่า ฟักแล้วออกลูก
ฟักเป็นตัว
ฟักเป็นตัวเลย
ค่ะ
นั่นได้ตัวหนึ่ง
อือฮึ
อ่าลุงก็ตีแล้วแหละ ถ้าเป็นเลขเราค่อยดูเอา
ค่ะ
อืม
แล้วที่คุณลุงย้ำว่า เอ๊ะ ฝันแบบนี้บ่อยๆเนี่ย คุณลุงคิดว่าที่คุณลุงเคยให้เลขเนี่ย ก็คือชอบตัวนี้นะ งวดนี้คุณลุงฝันว่าได้เป็ด คุณลุงชอบตัวไหน
ฝันว่าได้เป็ดก็ชอบแปดแหละเป็ดแปดนะลุงตีเป็นแปดนั้นเป็ดอ่ะ
ค่ะ
แต่ก็ลองลงมาก็ศูนย์ศูนย์กับเก้านะมันคนแก่ก็ก็เก้าเนาะอ่า ส่วนไข่ก็ศูนย์เป็ดก็แปดเนี่ยสามตัวนี่อ่า
อืม อืม
ลุงก็จับมาใส่กันแล้ว
คือฝันคุณคุณลุงเนี่ยก็คือฝันเรื่องเดียวไม่มีเรื่องอื่น
เรื่องเดียวไอ้ฝันอย่างอื่นก็เหมือนกันก็ก็เหมือนกับไปใส่เบ็ดได้ปลาได้อะไรก็มีแต่แปดอย่างนี้นะ
อืม
อ่าก็เลยไม่อยากมันการเดียวกันเหมือนเดิม
อือฮึ
แปลก็ได้ความว่าเป็นปลาเป็นแปดเหมือนเดิม
คือคือฝันฝันวันนี้ย้ำแปดเนาะลุงเนาะ
อือฮึ
นำแปด
อืมลุงเลยชอบแปดใช่ไหม
อืม
แปดเมื่อสักครู่นี้นะคะ บอกคนแก่เก้าไข่ศูนย์
หมดแก่เก้าไข่ศูนย์
เป็ดแปด
เป็นแปด
บางคนบอกอาจจะเป็นไปได้ที่แปดเก้าศูนย์
มันแล้วแต่เราจะตีได้ เอฟ ซี ตีตัวไหน
อืม
ลองตีดู ส่วนลุงตีตัวนี้แหละแปดเก้าศูนย์เนี่ย
ค่ะ
แปดศูนย์เก้าอะไร
อ่าฮะ
เก้าศูนย์แปดศูนย์อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ส่วนสี่ตัวมาแน่นี่นะคะ มีเจ็ดเจ็ดกับหกสี่ประกอบกับความฝัน ก็คือแปดเก้าแล้วก็ศูนย์
อืม
คุณลุงจะประกอบเลขยังไงคะสี่ตัวกับความฝัน
ประกอบเอาเลยไหมประกอบนี่คือประกอบไปให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประกอบไปเลย นี่นี่นี่ตัวประกอบไว้
อือฮึ
นี่เด้อ
ค่ะ
นี่ก็ตีเป็ดก็แปดศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
มันตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ตีแค่แค่นี้มันนี่ ส่วนหกนี่ก็เป็นเลขหลักร้อย อืม
ส่วนสองตัว
อืมส่วนสองตัวนี่ก็ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด ตัวกันก็สองศูนย์กับ ศูนย์หก
ศูนย์หกนะคะ อืมคุณลุงให้คะแนนไปที่สามตัวนะคะมีตัวไหนเด่น
อ่าเดี๋ยวลุง วงกลมมาสามตัวเนาะ
ค่ะ
เอา ชัดๆเลยเด้องวดนี้แต่ฝันอย่างนี้ไม่ไม่มีพลาด
ค่ะ ค่ะ
ถูกเผลอๆถูกสามตัว
อือฮึ
เออ ถ้าสามตัวมันมามันจะมาลักษณะ
ก็คือลักษณะที่คุณลุงบอกคือ
เออ
ความฝันเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเลขเดียวเลยคือเลขแปด
อืม
ส่วนสองตัวนี้มาหนึ่งนี่มาได้ยังไงคะคุณลุง
สองตัวมาหนึ่ง
ค่ะหนึ่งนี่ได้มายังไง
ก็เอาเอาหนึ่ง อ่า เป็ดนั่นไงลูกมานาทั้งตัวแม่ทั้งตัวอะไรมันไม่มีแต่หนึ่งผู้เฒ่าก็หนึ่งคน
อ๋อ ค่ะ
ส่วนลุงก็คนหนึ่งอย่างเงี้ยส่วนเป็ดลูกเป็ดก็ตัวหนึ่งแล้วก็เป็ดแม่ก็ตัวหนึ่งไข่ก็ฟองหนึ่ง
อ่าฮะ อือฮึ
ลุงก็คิดว่าหนึ่งน่ะ มันยังไงก็มา
อือฮึ
อ่ามาประกบกับเก้ากับหนึ่งกับแปดอย่างเงี้ยแล้วก็มาประกบ
ค่ะ
อ่าเลขอ่าคำนวณเรามีหกมีมีเจ็ดใช่ไหม
ค่ะเลขสี่ตัว
มีหกมีเจ็ดสี่ตัวนะก็เอาหนึ่งมาประกบ ก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์หก
ค่ะ
อ่าไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งก็ ก็คือ อ่าตัว อ่า หก สูตรคำนวณแล้วเนาะหกกับเจ็ดกับสี่นี่เราดึงมาใส่เอาหนึ่งมาใส่ไปเลย
เจ็ดสี่ ค่ะอยู่ในหลักสิบ
แล้วเอาหลักหลักหน่วยนะ
ค่ะ
หลักคำนวณเราแล้วก็หนึ่งหลักสิบ
ค่ะ
อ่า เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่ตัว
อืม
ตัวตัวเด่นเนอ
ค่ะ
เอ่อตัวเด่นนี่
สามตัวก็จะมีแปดศูนย์
อืม
แล้วก็ เลขหกนะคะอยู่ในหลักร้อยนะคะ
อืม
แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หกอยู่ในหลักร้อยส่วนสองตัวนะคะคือเด่นหนึ่งนะคะคุณลุง
อืม
ที่บอกมาว่าฝันเห็นเกี่ยวกับ คนหนึ่งคน เป็ดหนึ่งตัว
อ่า เออ
นะคะก็คิดว่าหนึ่งก็มีอยู่ ใน หลักสิบนะคะแล้วก็ประกอบกับตัวที่ คุณลุงให้มาสี่ตัวมาแน่ก็ให้จับคู่กันนะคะ แต่ส่วนตัวรองนะคะสองศูนย์ศูนย์หกก็เป็นคุณลุงบอกว่าอ่ะเพิ่มให้
ตัวกัน อืมตัวกัน
นะคะ แต่คุณลุงชอบสองตัวนี่ตัวไหนคะ
เนาะสองตัวใช่ไหม สองตัวนี่ ชอบชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้
หนึ่งหก
อืม
อือหือ เด่นหนึ่งนะคะสองตัวเลขที่ชอบก็คือหนึ่งหก
หกเป็นเก้าได้นะลุงเนาะ
ค่ะก็
หกเป็นเก้าก็ก็มีเก้าหนึ่งหกอยู่แล้ว
อืมก็มีเก้าหนึ่งอยู่ตรงนั้นก็ได้โอเคเลยนะ
ค่ะนี่คือโค้งสุดท้ายนะคะที่แอดมา
โค้ง
ก็เหมือน
ติดตามให้เลย
สุดท้าย
มันเหมือนตัวเดียวกันใช่ไหม
วันนี้
อืม
อือหือนะคะะติดตามคุณลุงบุญตานะคะวันนี้คุณลุงสรุปให้แอดสรุปให้แล้วนะคะหนึ่งหกคือตัวเด่นแปดศูนย์ด้วยอย่าลืมนะคะติดตามคนมีฝันคุณลุงบุญตาวันนี้อย่าลืมวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอบคุณมากค่ะคุณลุง
อ่า ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค
ับ
รับร้อนอยู่ไหน